วันทีมทัพไทย
วันทีมทัพไทย วันนี้เอ็มพาทุกคนมาดูภารกิจอีกหนึ่งภารกิจของจังหวัดสตูลค่ะ นั่นก็คือวิสาหกิจกลุ่มชุมชนกลุ่มกะปิค่ะ จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ครับเชิญครับ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกะปิชุมชนบ้านแประใต้จังหวัดสตูลครับ ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า ได้มามอบเครื่องบดกะปิ และโรงอบกะปิครับ อันนี้คือเครื่องอะไรครับพี่
นี่เครื่องบดกะปิค่ะ บดกุ้งเคย
ขั้นตอนการทำงานของมันเป็นยังไงครับ
หมักกุ้งเสร็จแล้วก็เอามาบดแล้วกวาดลงตรงนี้ แล้วก็พอใช่พอออกขั้นตอนนี้เสร็จก็เอาไปตากลงที่โรงอบเลย
จะออกมาตรงนี้ อ๋อโรงอบเลย อันนี้เครื่องนี้ใครเป็นคนให้มาครับ
ค่ะ เครื่องนี้ก็นพคสี่ห้าให้มาถูกใจมากเลย เพราะว่ามันเป็นสเตนเลส
ครับ ครับอันนี้ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมครับแล้วโรงอบด้วยใช่ไหมครับ
ปลอดสารพิษช่วยได้เยอะค่ะใช่แมลงวันอะไรก็ไม่ต้องเข้าโรงอบเลย
ป้ารู้สึกยังไงบ้างครับ ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า ได้มามอบเครื่องอบ และก็เครื่องบดให้กับชุมชนครับ
อ๋อฝ่ายของรัฐกิจชุมชนก็ภูมิใจดีใจมากนะที่ทางหน่วยงานนพคสี่ห้าได้มาช่วยตรงนี้นะครับเมื่อก่อนลำบากนะครับเพราะว่าเวลาตากมันจำเป็นต้องวิ่งกลางแดดนะแต่เขามามอบไอ้ตัวนี้ไอ้เครื่องบดช่วยได้อุ้ยช่วยได้มากนะช่วยได้มากผลิตได้มากด้วยต่อวัน
ครับ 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 ช่วยได้เยอะเลย ครับผม ครับ
แล้วก็เพิ่มที่ตากด้วยที่ตากเราก็ไม่ต้องเหนื่อยเหนื่อยเยอะ
เขามีเครื่องอบ
ไม่ต้องวิ่งครับมีเอาอบมีที่อบอย่างนี้แล้ว ฝนตกเราก็ไม่ต้องไปห่วงสบาย
อ่า ทุนแรงได้เยอะเลย
นี่ ได้เยอะเลย กลายเป็นว่าเป็นบุญกุศลนะบุญดีของชุมชนบ้านเปราใต้นะครับที่ได้ช่วยเหลือของหน่วยงานนปคสี่ห้านะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็เวลาจะทำนะครับ เราก็หมุนกันนะครับหมุนกันผลิต
ครับ อ๋อผลัดเปลี่ยนกันมาทำ
ผลัดเปลี่ยนผลิตครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีกุ้งเข้ามาเยอะมามากมาน้อยแล้วแต่ครับไม่เท่ากัน
มาน้อยไม่เท่ากัน ครับ แล้วช่องทางการจัดจำหน่ายครับ
จะสั่งแบบนี้เราก็ส่งแบบนี้แบบนี้ก็ราคาแปดบาทส่งแปดบาทนะ
อ๋อส่ง แปด บาท
ส่งแปดบาท
ครับ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ลูกค้าต้องการบางที่ไม่เหมือนกันนะการกินการปรุงอาหารไม่เหมือนกันบางที่ก็แบบชิ้นตัดชิ้นชิ้นแบบนี้สี่สิบบาท
ครับ แล้วอย่างนี้ล่ะครับ
นี่คือ อ่าอย่างนี้นะครับอย่างนี้เราก็ห้าสิบบาทนะครับอย่างนี้เราจะส่งเช่นส่งมาเลประเทศนอกแล้วก็ส่งหาดใหญ่ส่ง
อืม
พัทลุง
ครับ
เนี่ย
ถือว่าเป็นของฝากของจังหวัดสตูลได้เลยนะครับ
ครับครับเอาวันนี้ดีใจมากครับเตตั้งหน่วยเราก็มาเยี่ยมและมาดูแลและก็ช่วยส่งเสริมของชุมชนบ้านไปละตายนะครับเอ้